น้องสาวขอบคุณขอบใจด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวงานวัดกันต่อนะครับ วัดท่าเกวียนนะครับ เป็นงานประจำปีนะครับ งานวัดท่าเกวียนนะครับ มีตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ปีนี้ 2568 นะครับ เป็นงานวัดนะครับ เป็นคืนที่ 3 นะครับ รับชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆอยู่นะครับ ไม่ไกลจากนะครับ วัดท่าเกวียนก็มาเที่ยวกันได้นะครับ ยังมีอีกหลายคืนนะครับ 8 9 นะครับ 10 11 12 นะครับ เมื่อวานนี้ลำวงย้อนยุคนะครับ ก็สนุกสนานกับนอนาฏศิลป์นะครับ สวัสดีครับเสี่ยธวัชชัยนะครับ เสี่ยธวัชสวัสดีครับ เมื่อวานนี้ก็ลำวงย้อนยุคนะครับ นอนาฏศิลป์นะครับ คืนนี้นะครับวันที่ 10 นะครับลิเกนะครับสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ มารับชมรับฟังนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มากราบพระขอพรนะครับ
เดือนหน้าเดือนหน้าเดือนหน้า
ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ก็ร่วมด้วย
โปรเจกต์ต่อจากนี่เหรอ
น้องสาวร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ เอาพี่สาวก่อนจะกลับก่อนจะลา
อันนี้ของเรา
Welcome to Thailand
อันนี้โปรเจกต์ต่อ
นะที่แกยังไม่
สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านนะครับ
ยูทูบเบอร์เหรอคะ
สาวแล้วคนสวยเดี๋ยวเขียวครับนะคนสวยเนี่ยเขียว
วันนี้ลิเก
นะ
ของสองเทพบุตรสุดที่รักนะคะ
ครับผม
19 ถึง 23วัด
จะรักกันเลยก็คนเราส่วนที่มีเวลาประมาณพระ25 เป็น100ก็
วัดโปรเกตก็ไปฝั่งนี้จากบ้านเรา
ดอกไม้ธูปเทียนทองอยู่ตรงนี้
พรุ่งนี้สอนราม
ถ้าได้แล้ว
พรุ่งนี้สอนราม
วัตถุอุโบสถได้นะ
งานประจำปีวัดท่าเกวียนนะครับ ขอเชิญมาเที่ยวงานประจำปีวัดท่าเกวียนนะครับ และมาลอดโบสถ์นะครับ อุโบสถนะครับ ปิดทองนะครับ ลูกนิมิตนะครับ ขอพรหลวงพ่อดำนะครับ วันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ณ วัดท่าเกวียนนะครับ ตำบลคลองข่อย อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่ 3 นะครับ วันที่ 10 นะครับ ลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ พรุ่งนี้ก็วันที่ 11 นะครับ สอนรามน้ำเพชรนะครับ อย่างไรก็มาเที่ยวมารับชมกันนะครับ มากราบพระขอพรนะครับ ไปเชิญรับชมด้านในกันเลยครับ
ด้านหน้าเลยครับ
วันนี้ FC นะครับของนะครับสองเทพบุตรสุดที่รักมากันเต็มเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ลานจอดรถนี่เต็มที่เลยนะครับ เต็มพิกัดเลยนะครับ
คนสวยคนงาม
ไปรับชมนะครับ บรรยากาศด้านในกันนะครับ
ยังไม่
สวัสดีทักทายทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับธวัชชัย วิ่งงานหรือไปไหนครับ ตอนนี้อยู่ไหนแล้ว
เอามาแล้ว ไทย ลูกหลานไทยที่อยากจะติดพระบาทลอยฟ้าไอ้หนูให้หลานหน่อยจะติดพระบาทลอยฟ้า ทำบุญให้เขาหน่อยนะ
หลายท่านก็กำลังเดินทางกลับก็มีนะครับ สงสัยจะไม่รอดูลิเกนะครับมากราบพระขอพรก็เดินทางกลับกันบ้างก็มีแล้วนะครับ
พรุ่งนี้อย่า
ผมไม่แน่ใจว่าลิเกจะเริ่มประมาณกี่โมงนะครับ 2 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับ
ทำกำแพงเพชร พรุ่งนี้มีกำแพงเพชร มาของน้ำเพชรจะมาแล้วพรุ่งนี้ เรียนเชิญเรียนเชิญติดพระป่าลอยฟ้ากันก่อน25 100 บาททำได้นะ ครับที่จ๋าน้องจ๋าทำบุญกันก่อนอย่าไปวางไว้ข้างตัวอย่าไปทั่วไปข้างตา อย่าไปเสียไปในคาถานะ
งานประจำปีวัดท่าเกวียนนะครับโอเคครับอยู่บางบัวทองครับผมโอเคครับ
แม่ทองใบอยู่ทางโน้น ทำบุญกันก่อนนะแม่ทองใบเป็นนางฟ้ามา ขาจองโน้นนะ25 100 บาทนะครับขาจองอยู่แม่ทองใบทำบุญกันก่อนนะจ๊ะ จ้าพี่จ๋าน้องจ๋าร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ จ้า ไอ้หนู
บรรยากาศงานวัดท่าเกวียนนะครับ
ติดพระป่าลอยฟ้าหรือยังยังไม่ติดพระป่าลอยฟ้ามาด้านนี้เลยจ้าลิเกยังไม่เล่นนะก็มาทำบุญกันก่อนไปรอบโบสถ์บ้างนะเอาดอกไม้ธูปเทียนทองขึ้นไป
วันนี้นะครับลิเกนะครับ สองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ
ปิดทองหลวงปู่หลุยปิดทองปู่ยาปิดทองหลวงพ่อดำนะขึ้นไปรุ่นสาธุมาแล้ว สาธุมาแต่ไกลเลยนะพี่จ๋าน้อง
สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ25 100 บาททำบุญได้เลยจ้ะ25 100 บาททำบุญได้เลยเอาใครจะไปลงหน้าทองนะเดี๋ยวก็ยังฝ่ามือนี่
กราบพระขอพรนะครับติดพระป่าลอยฟ้านะครับ
เดิน ระวังไปว่าเสื้อดำเสื้อลายเสื้อแดงเสื้อขาวทำบุญกันก่อนเอาเสื้อแดงว่าไงตกแล้วเหรอเดินทางมาเลี้ยวซ้ายกันหน่อยนะเลี้ยวซ้ายกันหน่อยนะช่วยกันทำบุญกันก่อนนะจ๊ะพี่จ๋าน้องจ๋าคนละแบงคนละแบงนะพี่นะ ร่วมด้วยช่วยกันสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีทำการสร้างบารมีให้เกิดแก่ตัวเองและครอบครัวของเรานะ ร่วมด้วยช่วยกันจ้า นะ25 ทำบุญกันนะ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 มะนะมะแม่ นะมะมะมะนะ
รับชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ
มา มะมะมะนะนะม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 ะ นะโมพุทธายะแน่อะทำบุญก็ในวันนี้นะเรียนเชิญ
งานประจำปีวัดท่าเกวียน
พี่จ๋าน้องจ๋าคนละแบงคนละแบงนะพี่นะนะนะรวมด้วยช่วยกันจ้า ร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้เรียนเชิญพี่จ๋าน้องจ๋าอุ้ยแม่ยกพ่อยกหายไปไหนหมดเนี่ยละแม่ยกพ่อยกนะร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้
มาเที่ยวงานวัดกันนะครับ
เรียนเชิญเจริญศรัทธาพ่อจ๋าแม่จ๋า
วันนี้เป็นคืนที่ 3นะครับของวัดท่าเกวียนนะครับ
20 50 100 บาททำบุญก่อน
คืนนี้พบกับลิเกนะครับสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ วัดท่าเกวียนตำบลคลองข่อยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เอาแล้วเอาคนที่เดินทางกลับแล้วเป็นพระป่าลอยฟ้าหรือยังพุทธนักเรียนคนสวยละหมวยคนดีนะ ทำบุญกันก่อนในวันนี้มามะปามะนะมะปะทะสัพพุทธิยานนะโมพุทธายะนั่นแน่กลับแล้วยังกลับแล้วเหรอ ไปคุณพ่อรออยู่ตั้งนานแล้วไม่มาสักทีมามะมามะนะมะมะนะได้ทำ100 บาททำบุญกันก่อนในวันนี้ เรียนเชิญเจริญศรัทธานะจ๊ะ อันนี้เราแค่เราได้ไหมยังได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วทำมามะมามาเอา101นะแล้วแค่อีกหนึ่งองค์ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะ ได้ ร่วมด้วยช่วยกันรับปฏิวัติโชคดีทุกท่าน
สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านนะครับ
เอาแล้วทำบุญแรงก่อนในวันนี้เอาเลยเปิดเจ้าที่เหลือมาแล้วทำบุญแรงก่อนทำบุญไปก่อนเอาว่าไงคนสวยเอาฝากไว้ก่อนนะโอ้โหยุงกัดด้วย เอาแล้วทำบุญ20 50เอาแม่จ๋าทำบุญก็ป่าดอนฟ้ามาแล้วแม่จ๋า เอาความได้ นะดอกไม้ธูปเทียนแล้วไปปิดทอง มาบนอุโบสถนะครับ ถ้าเป็นทองบนอุโบสถด้วยนะครับคุณพี่จ๋าทำบุญทั้งทานนั่นแหละพระคุณเจ้าบอกทำบุญทั้งทานไม่บอกฉันเลย ทำบุญทั้งทานเรียนเดินเจริญศรัทธาและพ่อจ๋าแม่จ๋านะทำบุญทั้งทานร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะพี่จ๋าน้องจ๋าอย่าละอย่าเลยทำกองบุญกองกุศลทีเดียวนะใครมีดอกไม้ธูปเทียนทองขึ้นไปในอุโบสถเลยจ้าไปลอดอุโบสถต้องนะครับ มาทำอะไรก่อนนะใครมีดอกไม้ลูกเดียวขึ้นไปในมนต์หลวงพ่อแดงนะปิดทองหลวงปู่ปิดทองนะ หลวงปู่เอี่ยมวัดพระโสดก็เรียนนะวัดหนองกล้วยนาเรียนนะ ขอมา ขอทำมีกันก่อนนะครับที่มาว่างในหลวงทำบุญทุกบาทลอยฟ้าและยางนะนักเรียนคนสวยคนสวยคนดี มาว่างในแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ประเด็นที่น่าสนใจยังมีอีกเยอะนะฮะที่บอกว่าทุกอย่างลงตัวขนาดนี้นะครับแต่มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งนัทนะฮะแล้วก็โน่เกือบจมน้ำตายนะครับแล้ววูบกลางเวทีจนรถพยาบาลมารอรับเลยนะครับผมโอ้โหจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันครับ
คุยกันต่อเนาะเมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ว่าไงคะ
มีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อน่ากลัวที่แบบว่า สองคนนี้น้องโน่น้องที่เกือบจมน้ำเสียชีวิตคือยังไงฮะ
ไปเล่นลิเกครับ แล้วทีนี้ไปเล่นเรื่องชาละวัน ลืมเอาอุปกรณ์เล่นตลกมา ก็เลยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือติดคอ ก็เลยจะทำยังไงดีให้ชาละวันกับไก่ทองแข่งกันคือเรื่องลอยน้ำ ทีนี้เราไม่ได้เอาอุปกรณ์ตลกมาใส่ผมก็เลยว่ายน้ำแข่งกัน ไก่ทองพายเรือ พอสัญญาณดี ชาละวันว่ายน้ำแข่งกัน
กลางเรื่องนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แล้วผมก็ว่ายน้ำแล้วพี่โน่ก็พายเรือแล้วด้วยความสนุกของผมนะครับ ผลักเรือพี่โน่ล้ม ก็แกล้ง ผมเนี่ยนะเราไม่บอก ใช่ครับแล้วคือพอไปถึงกลางคลองเนี่ยผมรู้สึกตัวแล้วสติมันมา แล้วพี่โน่เป็นคนไม่แข็งแรงอยู่แล้วแล้วไปอยู่กลางคลองครับพี่โน่ คือผมอ่ะ
เอาไงครับตรงนี้คือใคร
พี่โน่พี่โน่ครับ แล้วพี่โน่เนี่ยอันนั้นคือแผลไม่ทันแล้ว
โอ้
ของผมนั่นคือไปถึงฝั่งนู้นแล้ว
ท้ายแล้วพี่โน่
พี่เขาปล่อย ปล่อยน้ำ
ก็ใช่ว่าจริงๆเห็นน้ำอย่างนี้ ก็ถ้าคนไม่ได้ว่ายน้ำบ่อยๆจริงๆ
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้คือเมื่อวานเราเช้า มีก่อน หกด้วยนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้น้ำกันก่อนแล้วที่ลิเกเนี่ยที่น้ำมันขึ้นน้ำด้วยคือว่ายไม่ไป ว่ายไม่ไปต้องใช้สติมากเลยนะอันนั้นคือรู้สึกไงบ้างการที่เราตายไปเลยตรงนี้นะครับ
พี่เก่งปกติเขาจับเรื่องเนาะ
พอขึ้นมาจากนั้นก็ ร้องอยากขึ้นไปร้องเพลงดีกว่าเอาเพลงมาร้องแต่ทีนี้เจ้าของงานเขาเป็นคนจ้างงานเราเราก็อยากให้เขา ของ
ลิเกค่ะจะดูลิเก
ไม่ดีงานเราก็เลยจะต้องทำหน้าที่
เพราะอากาศดี
ผมก็ขึ้นไปร้องเพลงต่อเลย
โอ้ ทั้งเปียกๆทั้งเหนื่อย
สักพักที่มีผม ร้องไปสามเพลงแล้วก็ นี่ โอ้ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยไหม เข้าโรงพยาบาล ต้องแบบสแกนก่อนสแกนหมอต้องมีน้ำ ก่อน ก่อน
ๆดีจัง
ประเด็นที่น่าสนใจยังมีอีกเยอะนะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวเราให้คุณพ่อคุณแม่คุณลุงไปพักก่อนนะครับ ดูรายการทีแซ่บ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ
นวลทอง ใน ใจ คุณป้า ย่า
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสรองเจ้าอาวาสพระภิกษุสงฆ์สมณเณร และคณะกรรมการท่าน จะลืมเสียไม่ได้บรรดาแม่ครัว ที่จัดหาอาหารข้าวปลาให้กับทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ สองเทพบุตรสุดที่รัก ได้รับประทานนะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววัดท่าเกวียนนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เสียงนี้คือเสียงจากทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่ สองเทพบุตรสุดที่รักนะครับ
เจอดาวยังอ่ะ เจอดาวยัง
ก่อนที่ท่านผู้ชมนั้นจะได้พบและสัมผัสกับผลงานการแสดง เราก็จะให้วงดนตรีปี่พาทย์วันชัยรักศิลป์ไผ่พิณผู้บรรเลงในเพลงสาธุการ
แล้วเมื่อคืนมาเต้นกับเขาเปล่า อะไรเขาเนี่ย
หรือว่าโหมโรงครับเพื่อให้ทีมงาน ได้บูชาครูกันสักครู่หลังจากนั้นศิลปินฝ่ายนางก็จะเดินทางไปร่ายรำณองค์หลวงพ่อดำนะครับกลับมาแล้วศิลปินจะลงไปบอกบุญท่านผู้ชมด้านล่าง และพ่อค้าแม่ค้า ที่มาสร้างสีสันให้กับงานนะครับร่วมทำบุญ กับทางวัดและพวกเราทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สองเทพบุตรสุดที่รัก ประชาสัมพันธ์ให้ท่าน พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรี และวัดท่าเกวียนได้ทราบนะครับ วันที่ 14 กุม กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2569 ซึ่งปีหน้านะครับ 14 กุมภาเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเอกนีโน่สุดที่รัก เรากลับมาทำการแสดงที่วัดท่าเกวียนวันที่ 14 กุมภานะครับ 69 นะครับปีนี้นะครับ 68 วันที่ 11 พฤษภา วันคล้ายวันเกิดของพระเอกแน็กกี้นะครับเราอยู่กันวัด ทองสะอาดนะครับวันที่ 11 พฤษภาแล้วก็วันที่ 25 ตุลาวัดทองสะอาดนะครับประชาสัมพันธ์ให้ท่านได้ทราบหรือท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าพวกเราทีมงานลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สองเทพบุตรสุดที่รักทำการแสดงที่ไหนเข้าไปกันได้ในเพจสองเทพบุตรสุดที่รักนะครับเราลงตารางงานกันเข้าไว้ใกล้ไกลตามไปเชียร์ไปชมพวกเราผลงานการแสดงอีกมากมายหลายๆสถานที่เข้าไปชมย้อนหลังกันได้ทางเพจสองเทพบุตรสุดที่รัก
สวัสดีทักทายทุกท่านครับ
นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามีงานครั้งคราวใดนะครับ
สวัสดีทักทายทุกท่านครับ
นึกถึงพวกเราครอบครัวเล็กๆลิเกซุปเปอร์ฮีโร่สองเทพบุตรสุดที่รัก สรรสร้างโดยสองหนุ่มผู้นำทีมงานนีโน่สุดที่รักพร้อมแน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ยน เราจะไปสร้างผลงานการแสดงให้กับคณะท่านเจ้าภาพ ให้มีแต่ความสุขความสำราญด้านหน้าเวที นะครับ แล้วก็วันที่ 25 นี้นะครับเราอยู่กันที่วัดไพร่ฟ้า นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ใกล้ๆก็ตามไปเชียร์ไปชมพวกเราได้วันที่ 25 นี้นะครับวัดไพร่ฟ้านะครับ ช่วงนี้รับฟังวงดนตรีปี่พาทย์วันชัยรักศิลป์ไข่ปิ้นคู่บรรเลงในเพลงสาธุการณโอกาสจากนี้ ครับท่าน
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ ลงไลฟ์ไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ